มาร่วมฟังการแถลงข่าวนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเหตุเมื่อไปถึงเขาพบศพนางสาวโรสเปาะมานะครับนอนลักษณะคว่ำหน้านะครับ โดยมีผู้ต้องสงสัยรายนี้ครับซึ่งปรากฏว่าไม่อยู่ใน บ้านภูมิลำเนาตัวเองนะครับก็ได้มีการติดตามพื้นที่ทั้งหมดนะครับจากทั้ง กล้องนะครับทั้ง พยานบุคคลนะครับในวันนี้นะครับ ก็ได้มีการจัดแถลงข่าวนะครับเพื่อให้ทราบความคืบหน้าของคดีนะครับ ผลการตรวจยืนยันมาก็จะเป็นคดีที่ค่อนข้างที่จะพยานหลักฐานสมบูรณ์ 100%
แล้ววันก่อเหตุนี้แสดงว่าผู้ตายก็เข้าไปหา
เข้าไปตามปกติ
ไม่ ไม่ เออมันจำของเก่าอยู่
สายบุรี นาย 31 ปี 235ฮอนด้าเวฟ ฮอนด้าเวฟขาวเอ้ยเวฟว่าฮอนด้า
เทศบาลนะ
อ๋อ
ชุมชนน้ำใต้
ไอ้นี้2019ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มันมา
ใช่ อ๋อ
ใช้ไม้หน้าสามนะครับ ที่เก็บได้จากที่ไปทิ้งไว้ที่กองขยะนะครับ เป็นอาวุธของ ผู้ต้องหานะครับ ที่ใช้ในวันก่อเหตุ ซึ่งมีรอยเปื้อนเลือดมี
เดี๋ยวคุยกับเขาว่าเขาจะย้อนอย่างที่
อ๋อยังอยู่ ใช่ครับ ฐานเราเป็นไปตามเป๊ะหมดเลยแต่การตามจับมัน ค่อนข้างที่จะยาก
ไอ้พวกนี้
แต่ตามจับค่อนข้างที่จะยาก